นี่ครับ เวลาเด็กทำข้อสอบแล้วเจอฟอนต์แบบนี้นะครับ คุณครูอย่าเพิ่งตัดสินเขานะครับ เราอย่าเพิ่งตัดสินเขานะครับ บางทีเขาเขียนไม่ได้ครับ เขาอาจจะอธิบายให้เราฟังได้ เดี๋ยวผมไปเรียกเด็กมาสอบถามหน่อย ปองนี่ มาคุณหน่อย ป้องไปเรียกนิรันดร์มาหาคุณหน่อย เออนิรันดร์นิรันดร์นิรันดร์เสร็จยังถามนิรันดร์เสร็จยัง อ่ะมานิรันดร์ หนูหนู รู้ว่าหนูเขียนไม่ได้แต่หนูลองอธิบายให้ครูฟังตอนนี้ ที่ครูสอนหนูอะครับผม เต็มสามคะแนนให้สามคะแนนเลยนะอธิบายได้เก่งนี่โอเคโอเคเลย ให้คะแนนเยี่ยม ผมครับผมไปต่อละ เนี่ยเวลาที่ เด็กเขาเขียนไม่ได้แต่เขาอธิบายได้นะฮะเราก็ต้องเรียกเขามานะครับอย่าเพิ่งตัดสินเขาครับนะว่าเขา เขียนไม่ได้นะบางทีก็อาจอธิบายได้นะเราก็ให้คะแนนเข้าไปนะครับ